หอมขนาดนี้อยากลองทานหรือยังคะอัลมอนด์บาร์ สวัสดีค่ะ ขนมญอหญิงนะคะ พบกันอีกแล้ว วันนี้จะมาพาเพื่อนๆทุกคนไปดูวิธีทำขนม snack กรุบกรอบทานเล่นที่ทำง่ายมากเลย ซึ่งนั่นก็คืออัลมอนด์บาร์ค่ะ บางคนทำให้ทานเล่น บางคนทำเป็นอาชีพนะคะ ส่วนผสมมีแค่นี้เอง มีอัลมอนด์สไลด์นะคะ น้ำตาลทรายแดง ไข่ขาว ซึ่งขอเป็นไข่สดนะคะ แล้วก็ เกลือกับน้ำมันมะพร้าวค่ะ สูตรหญิงลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก่อนไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่หญิงลงทุกสัปดาห์ พร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อัลมอนด์สไลด์นะคะที่เราซื้อมาตัวนี้มันจะยัง ไม่ได้อบสุกมานะคะ มันจะมีความชื้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนเราทำนะคะ เราจะนำไป อบแห้งก่อนนะคะ เราจะอบที่ไฟบนล่างพัดลมนะคะ145 องศาอบประมาณ 30-45 นาทีนะคะ เราจะนำน้ำตาลทรายแดงนะคะ ไข่ขาว เกลือ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันรอไว้นะคะ พอเราออกมาจากเตาแล้วนะคะ ก็มาผึ่งทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เย็นแล้วเราถึงจะค่อยนำไปผสมได้นะคะ พออัลมอนด์เราเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาผสม กันกับตัว น้ำคาราเมลเมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราผสมไว้ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ คนเบาๆนะคะ เคล้าให้เข้ากันให้ทั่วๆนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตักใส่พิมพ์นะคะ ระหว่างนี้ก็อย่าลืมวอร์มเตารอไว้ด้วยนะคะ เราจะใช้เป็นพิมพ์วงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักตัวอัลมอนด์ของเราใส่ลงไปเลย ไม่ต้อง หนามากนะคะ บางๆพอ แล้วเราก็จะกดพิมพ์นะคะ กดให้แน่น เพื่อที่เดี๋ยวเราอบแล้วเนี่ย เขาจะได้แบบ จับตัวกันเป็นก้อนเป็นแผ่นนะคะ กดให้แน่นนะคะ พิมพ์ให้แน่น ประมาณนี้ แล้วก็ ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเต็มถาดพิมพ์นะคะ พอเราเอาออกมาจากเตาแล้วนะคะ ก็วางพักทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็พักไว้จนเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปอบอีกรอบนึงนะคะ รอบนี้จะใช้ไฟที่ 120 องศานะคะ นานแค่ 20 นาทีพอค่ะ